สวัสดีครับ <coughs> กลับมาพบคลิปสอนรูบิกนะครับ เสียงอาจจะแหบนิดนึงเนื่องจากว่า ไปร้องคาราโอเกะมา วันนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ห้าคูณห้า นะครับ เป็น part แรก เป็น beginner นะครับ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยเราจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ สี่คูณสี่ และ ห้าคูณห้า นะครับ แล้วอาจจะมีอะไรที่เป็นสัพเพเหระนิดนึงนะ เป็นการประกาศข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็โอเค เอ่อ ห้าคูณห้า เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรูบิกที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ เอ่อ มีคำจำกัดความ มีคำนิยามที่ใช้คำเรียกว่า professor นะครับ professor ศาสตราจารย์นะครับ ศาสตราจารย์นะครับ มีคนนิยามอย่างนั้น แล้วก็ทีนี้เนี่ย ห้าคูณห้า เนี่ยเป็นรูบิกที่มี center ก็จะมีชิ้น center นะครับ แต่ว่าต้องทำชิ้น center ทั้งหมดจริงๆแล้ว เก้า ชิ้น อ่ะ แปด ชิ้น เก้า ชิ้น อ่ะ แล้วแต่ว่าคนคิดยังไงนะครับ ก็คือต้องทำ อ่า โดยรอบนะครับ โดยอันเนี้ยมันจะไม่มี parity อ่ะ ผมจะเกริ่นอีกนิดนึงก็คือว่ารูบิกที่เป็นเลขคี่จะไม่มี parity นะครับ เออ มี parity แล้วก็จะมีที่แปลกออกมาคือจะคือ last last to edge last edge อะไรพวกนี้ครับ อ่า จะเรียกว่า parity edge ได้ไหม แล้วแต่คนนิยามแล้วกัน โอเค เดี๋ยวมาดูการวิธีการทำเนี่ย ผมจะใช้วิธีการที่ค่อนข้างคล้ายๆกับ สี่คูณสี่ นะครับ สำหรับคนที่เคยดูคลิป สี่คูณสี่ ของผมแล้วไม่ยาก อันนี้จะต่างกันนิดนึง นิดนึง และนิดนึงนะครับผม ทีนี้ยังไงดีนะครับ ความต่างมันทำยังไงดี ผมจะอธิบายว่าเราทำเป็นหนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมเอา สี่คูณสี่ มาก่อน ผมมีกุของผม เออ รูบิกผมจะหมดแล้วนะ เอ่อ ก็คือว่าใน สี่คูณสี่ ครับ ตั้งแต่ที่เราเรียนกันไปนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือ อ่า สมมุติว่าทำข้างบนเงี้ย แล้วก็ทำ อ่า ยังไงดีอะ ผมอธิบายก่อน อ่ะ เงี้ยคือจับคู่นะครับ แล้วก็คือขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง เพื่อเป็นการสลับคู่สองชิ้นนี้อะไรเงี้ยนะ อันเนี้ยก็มีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะยากกว่านิดนึงนะครับ ผมจะใช้คำว่า cross center ขึ้นมานะครับ cross center คืออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะเริ่มทำ เริ่มทำ เอ่อ ชิ้นของ center นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำ cross ขึ้นมาในสีนั้นๆก่อนนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มชิ้นสีขาวและสีเหลืองเป็นสองสีแรกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวิธีการยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอเค ทีนี้มาดูกันก่อนนะครับ ก็คือเราต้องโฟกัสไปที่สีขาวของเรานะครับ center สีขาวนะครับ อย่าไปทำสีอื่นนะครับ มัน มันต้องพลิกกลับมานะ มันจะอาจจะยากนิดนึงนะครับ วิธีการคือสร้าง cross ยังไงนะครับ อันนี้คืออธิบายชิ้นแรก ทุกคนสร้างเองได้เลยนะ ก็คือเดี๋ยวดูก่อน เออ ประมาณนี้นะครับ ก็คือทำให้มันเป็นบวก อ่า ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ อ่า ภาพอาจจะเป็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อ่ะ นี่จะชัดละ ก็คือเป็นบวก เป็น cross center ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ <coughs> ทำก่อนแล้วก็มาสลับสองชิ้นที่เป็นคู่อย่างนี้นะครับ ทีหลังนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่น สี่คูณสี่ แต่มาดู ห้าคูณห้า แนะนำให้กลับไปดูคลิป สี่คูณสี่ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าเล่นเป็นอันนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นนะ เมื่อทำได้หนึ่งสีนะครับ วิธีการต่อไปคือการจับคู่ครับ จับคู่นะครับ เสร็จแล้วทำวิธีการก็คือใช้สูตรปลาโดยที่ใช้สองอันนี้ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง ยังมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ คือชิ้นนี้ จับคู่เหมือนเดิมแล้วทำเหมือนเดิมครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง <coughs> หารอบข้างครับ อ่ะ มีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ จับคู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง ทำไมมันมีวิธีการอย่างอื่นครับพี่ที่มันทำได้ ทำได้จริงครับ แต่นี่คือคลาส beginner ของผม ผมต้องการสอนแบบนี้ และนี่คือตัวตนของผมนะครับ ต้องขออภัยถ้าขัดใจใครด้วยนะครับ อ่ะ อันต่อไปมันไม่มีตรงนี้นะครับ มันไม่มีละรอบ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกัน จับอันนี้ไว้ขวานะครับ เสร็จแล้วอันนี้อยู่ไว้ด้าน อ่ะ ขวาล่าง อันนี้ขวาบนเนาะ ทีนี้ทำเหมือนเดิมครับ แต่ว่าต้องขึ้นสองครั้งนะครับ อย่างอื่นเหมือนเดิมเลย ขึ้นลงสองครั้งเลย ขึ้นสองครั้ง บนซ้าย ขวาลงสองครั้ง บนซ้าย ขึ้นสองครั้ง บนซ้ายซ้าย แล้วก็ลงลง เป็นสูตรปลาเหมือนเดิม ค่อยๆใจเย็นๆ <coughs> เมื่อได้แล้วจับมันไว้ข้างล่างครับ ปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วทำคอสเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้มีสามตัวเนาะ ก็คือขึ้น เนี่ย ก็ปัดหนีไปนะครับ พยายามขึ้นแล้วปัดหนีนะครับ ได้ช่องนี้ใช่ไหมครับ จับคู่นี้ ขึ้น ปัดหนี ลง อันนี้เหมือนเดิมครับ ได้คู่นะ ขึ้น ปัดหนี ลง พอได้สามตัวจะเหลืออีกตัวหนึ่ง พยายามอันเนี้ยครับ ก็คือว่าให้เอาช่องว่างไว้ด้านหลัง หรือว่าด้านหน้าก็ได้ครับ แล้วขึ้น แล้วเอาช่องว่างชิ้นเนี้ยลงมาครับ แล้วก็ลงครับ เพื่อไม่ให้ข้างล่างเนี่ยมันเสียไป อันนี้ก็เป็นวิธีการทำคอสสีตรงข้ามสีที่สองนะครับ เสร็จแล้วอันนี้จะไม่ อันนี้จะไม่ยากนะครับ ก็คือทำเหมือนเดิมเลย ก็คือการจับคู่สองชิ้นนี้นะครับ โดยการเป็นขวา ขวาด้านบน ด้านบนและด้านหน้ากันนะ ใช้คำว่าด้านบนและด้านหน้านะครับ ก็คือข้างบนเนี่ยเป็นขวาล่างเห็นไหมครับ ขวาเนาะ ขวามือเราอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นขวามือที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับ อันต่อไปอ่ะมีอย่างนี้นะครับ ก็คือจับคู่ไปเรื่อย ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนด้านหน้าเอาเนี่ย หมุนด้านหน้านะครับ ก็คืออย่างนี้ หมุนให้มันมานะครับ ไม่ต้องไปพลิกลูกพลิกนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่จำเป็น หมุนแค่ด้านหน้า ติ้วๆมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อ่ะ เซตให้มันถูกต้องก็ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง มีอีกไหมอ่ะ มีอีกนะครับ มีอีกไหมนี่อยู่นี่ ก็หมุนด้านหน้ามา แล้วก็เซตข้างบนกับข้างล่างให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็ จัดการขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง แค่นี้นะครับ ได้สองสีแล้วเนาะ สีต่อไป อ่ะ สีต่อไปนะครับ center สีต่อไปทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมไงก็คือสร้าง cross ขึ้นมาให้ได้ก่อน พยายามค่อยๆฝึกสร้างเองก็เลยครับเนี่ย อันนี้คือแบบฟรีสไตล์มากเลยนะ เพราะว่ายังไม่มีด้านหลังอ่ะ พอสร้าง cross เสร็จแล้วเนี่ยก็จับคู่ครับ จับคู่อย่างนี้นะครับ โดยที่ให้สองสีแรกเนี่ย ขาวและเหลืองเนี่ย อยู่ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะง่ายที่สุดนะครับ อันนี้เป็น trick นะ ก็คือให้ขาวและเหลืองสองสีแรก อยู่ไม่ซ้ายก็ขวานะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมจับคู่นะครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง <coughs> ทีนี้จับคู่เหมือนเดิมครับ อยู่ด้านล่างเนาะทำเหมือนเดิมเลย ขึ้นสองครั้ง บนซ้ายลงสองครั้ง บนซ้ายขึ้นสองครั้ง บนซ้ายซ้ายแล้วก็ลงลง ทีนี้ก็หาต่อมีอีกไหมอ่ะอยู่ฝั่งนี้เนาะ คือพยายามหมุนหาโดยที่ขาวกับเหลืองอ่ะอยู่ด้านข้างแค่นั้นแหละครับ จะขวาอยู่ซ้ายหรือเหลืองอยู่ขวาอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ไม่ไม่ผิดนะ ไม่ผิด ทีนี้ <coughs> มาดูกัน อ่ะ ต่อนะครับก็คือจับคู่แล้วก็เหมือนเดิมขึ้น ซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง ก็พยายามทำสีต่อไปผมวิธีการของผมอ่ะผมจะใช้วิธีการคือเนี่ยก็สีต่อไปคือสีอะไรนะครับ ก็เอาเนี้ยไว้ข้างหลัง แล้วก็นี้ก็อยู่ข้างหน้านะครับ อืม แล้วก็ใส่นะครับ อันเนี้ย center เนี่ยจะยากนิดนึงนะครับ ก็คือ อ่ะ อันนี้ขึ้นไปใช่ไหมครับ ถ้าขึ้นมาหาปุ๊บ เอาอันที่ว่างนะครับ หมุนขึ้นมาเท่าไหร่กลับไปเท่านั้น หมายถึงว่าถ้าคุณหมุนขึ้นมาสอง คุณก็ลงไปสองนะครับ ทีนี้จะง่าย แล้วก็จับคู่เหมือนเดิมครับ อ่า จับคู่เนาะ ตอนนี้ก็เป็น corner ของ center เออ ใช้คำว่า corner ของ center นะครับ หลังจากสร้าง cross center แล้ว ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้น ขึ้นซ้ายซ้ายลง เนี่ยครับจับคู่ไปเรื่อยๆ ไม่ยากไม่ยาก ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง เหลืออีกหนึ่งชิ้นอ่ะอยู่นี่นะครับ ชิ้นสุดท้ายอย่าลืมว่าให้มันอยู่ขวาบนนะครับ ขวาบนเมื่อหงายมาข้างหน้า และอันนี้อยู่ขวาล่างนะครับ เมื่ออยู่ข้างบนนะ ก็คือเหมือนเดิมขึ้นสองครั้ง บนซ้าย ขวาลงสองครั้ง บนซ้ายขึ้นสองครั้ง บนซ้ายซ้ายแล้วก็ลงสองครั้ง ทีเนี้ยสองสุดท้ายเนี่ยก็แค่สลับ <coughs> สลับแค่หมายถึงว่าเนี่ยชิ้นนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ขึ้นปัดช่องว่างมาแล้วก็ลง พยายามเซตให้ชิ้น edge ของ center ครับ มัน มันอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันตรงกันแล้วขึ้น แล้วก็ปัดช่องที่ว่างเนี่ยครับ ลงมา แล้วก็ลง แต่อันสุดท้ายเนี่ยต้องให้มันตรงกันก่อนอันนึง โดยที่ให้ช่องว่างอยู่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือขึ้นปัดลง <coughs> ที่เหลือก็สลับครับ จับคู่เหมือนเดิม แล้วก็ใช้สูตรปลา ขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลงนะครับ ทีนี้ก็สุดท้ายละ ก็เหมือนเดิม ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง โอเค ก็เสร็จเป็นอันเสร็จสิ้นกับ center ทั้งหกด้านนะครับ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจมาก แต่ว่าผมคิดว่าวิธีนี้เข้าใจที่สุด แล้วก็เด็กๆเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำวิธีนี้แล้วเข้าใจแล้วง่ายแล้วได้นะครับ อ่ะ อีกรอบอีกรอบ เดี๋ยวหาว่าโหพี่สอนรอบเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย รอบที่สองเนี้ยจะไปไวนะครับถ้าเกิดใครไม่ทันก็ ไปรอบแรกใหม่อีกรอบก็ได้นะครับเออ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกก็คือสร้าง center นะครับของ cross ขึ้นมาก่อนนะครับ ขออนุญาตสร้างเร็วนิดนึงนะครับ ก็คือสร้างให้มันเป็นบวกเสร็จแล้วเนี่ยก็หาสีขาวนี่ถ้ามีใช่ไหมครับก็จับคู่แล้วก็สลับทำการเซตตามสูตรที่ผมให้ไปคือสูตรปลาอ่าแต่ว่าสูตรปลาของผมคือขึ้นสองอันอย่างนี้นะครับขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง อ่านี่มีนะก็จับคู่เหมือนเดิมขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลง คือพยายามหมุนแต่ด้านหน้าครับหมุน layer นี้อย่างเดียวนะครับก็จับคู่ขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลง เอ่ออันต่อไปอยู่ตรงนี้เนาะนี่เซตไว้แล้วก็ให้มันตรงกันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมขึ้นสองครั้ง อาจจะไวนิดนึงนะครับอ่ะพอได้สีหนึ่งก็เอาไว้ด้านล่าง แล้วก็ไปทำ cross ด้านบนนะครับขึ้นปัดลง เอ่อมีไหมขึ้นปัด อ่ะผมทำเร็วนิดนึงนะ รอบที่สองแล้วอ่ะขึ้นปัดลง ทีนี้ก็จับคู่ครับพอได้ cross นะ ก็จับคู่ก็เหมือนเดิมขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง จับคู่เหมือนเดิมครับจับคู่เสร็จแล้วก็ใช้สูตรปลาเลยขึ้นลงซ้ายขึ้น ไม่ยากไม่ยากวิธีนี้จับคู่เหมือนเดิมครับจับคู่ได้แล้วก็ใช้สูตรปลาขึ้นปัดลงปัด <coughs> พอทีนี้ก็ได้สองสีแล้วเนาะขาวและเหลืองก็ให้ไว้ด้านข้างนะครับเสร็จแล้วก็สร้าง cross ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ กับสีต่อไปนะครับแล้วก็พยายาม อันนี้ง่ายกว่าอ่ะ โอเคก็พยายามจับคู่นะครับสร้าง cross เสร็จแล้วให้ขาวเหลืองด้านด้านข้างนะครับเราจะไม่หมุน layer นี้และ layer นี้นะครับหรือว่า layer แบบนี้นะครับเราจะหมุนแค่ ขอบอย่างเดียวนะครับเพื่อไม่ให้สูญเสีย เอ่อชิ้นของ center นะครับ อ่ะต่อไปก็ทำ cross เหมือนเดิมทำ cross แล้วเนาะก็สลับที่เหลือครับขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลง เหมือนเดิมครับจับคู่ขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลง อ่ะก็จับคู่ไปเรื่อยๆครับ อะไรแบบนี้ครับพอสร้าง cross เสร็จอ่ะวันนี้ดวงดีครับแล้วก็ คู่สุดท้ายนะขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลง นะครับก็พยายามจับคู่ไปเรื่อยๆนะครับแนะนำ อ่าอย่างเงี้ยครับ อ่าผิดผิด อ่าอันนี้อันนี้จะเสร็จเลยไม่เอา อ่ะพยายามจับแล้วก็สองตัวสุดท้ายพอสร้าง cross ได้สลับกันได้จนเป็นบวกทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นบวกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นบวกด้วยนะครับก็ไม่ยากไม่ยากก็ดูนะครับ เสร็จแล้วก็จับคู่แล้วก็ใช้สูตรปลาแค่นี้ สองตัวสุดท้ายจะง่ายครับเพราะว่ามันถ้า set cross เป็นอ่ะมันจะง่ายเลยแล้วก็ขึ้นซ้ายลงซ้าย ครับ ประมาณนี้ก็จะได้ center ทั้งหกสีนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็ part นี้คือ part ที่หนึ่งนะครับ อาจจะดูแบบไม่อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่มาดูนะครับ แล้วไม่เคยดูสี่คูณสี่ที่เคยสอนนะครับ แต่ถ้าคนที่เคยดูสี่คูณสี่ที่เคยสอนแล้ว จะ get กับมันง่ายมาก แล้วผมการันตีว่าวิธีการสอนของผมเนี่ยง่ายที่สุด นะครับ แล้วผมไม่สอนเหมือนคนอื่น ต้องบอกเลยผมไม่หยิบยกว่าคนนั้นสอนอย่างนี้ คนนี้สอนอย่างนี้ ผมเป็นตัวของตัวเองนะครับ แล้วผมไม่คิดที่จะเปลี่ยนให้เหมือนคนอื่น เด็ดขาดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป รับรองว่าจะมีสาระเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ